ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ อาคเนว่าเลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก ลุมรรคผลนิพพานในอย่างช้า7 ปี ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง
กราบคารวะพระอาจารย์พระพี่บันเต แล้วก็สวัสดีเพื่อนสันมิตรทุกรูปนะครับ
ครับ
ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน กับผมพระมหาธิติพันธ์สุพัชโยผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาพบกับหลวงพี่รูปหนึ่ง ซึ่งท่านได้บวชมาในพระพุทธศาสนา ที่ เป็นพระภิกษุของวัดพระธรรมกายมาก็ค่อนข้างหลายปีนะครับ ว่าวันนี้ท่านจะมาแชร์ความคิดแนวทางวิธีการหรือโครงการต่างๆ ที่ท่านได้ ทำมาในตลอดระยะเวลาที่ท่านได้บวชสร้างบารมีมานะครับ ก็ขอคารวะหลวงพี่นะครับหลวงพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็กระผมชื่อพระสงกรานต์ปัญญาวุฒโธพรรษา8นะครับก็
ครับ
รับบุญอยู่ที่ธุดงคสถานชุมพรครับผม
ครับผมเนื่องจาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนาะเราอาจจะ
ครับ
social distancing นิดหนึ่งเนาะอาจจะอยู่ไกลกันเว้นระยะห่างนิดหนึ่งแล้วก็มีการสวมแมสนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับนิดหนึ่งเนาะสำหรับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้
ครับ ครับ
ก็จะมีคำถามครับถามหลวงพี่นิดนึง วันนี้ ใกล้จะถึงวันที่ 22 เมษายนเข้ามาแล้ว ซึ่งวันที่ 22 เมษายนเนี่ยเป็นวันคุ้มครองโลก หลวงพี่มีแนวคิด หรือว่าความคิดอะไรเกี่ยวกับวันคุ้มครองโลกวันนี้บ้างครับ
ครับก็สำหรับวันคุ้มครองโลกที่จะถึงวันที่ 22 เมษายน 2564 นะครับผม แนวคิดในการคุ้มครองโลก อันดับแรกเลยเราต้องมาดูก่อนว่าณยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวสงครามก็มีค่อนข้างที่จะกระจายไปรอบโลกไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติการแย่งชิงที่ดินหรือการทำ
ครับ
สงครามทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยตอนนี้ทำให้โลกเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย มันยังไม่มีสันติภาพที่แท้จริงที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ครับหลวงพี่ก็คิดว่าการวันคุ้มครองโลกเนี่ยเราควรที่จะสอนหรือว่าส่งข่าวสารไปถึงชาวโลกว่ามันมีวิธีการที่ทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริงอยู่
อื
ครับ
อย่างนั้นผมอยากจะขอ how to จากหลวงพี่หน่อยว่าทำเช่นไรนะครับโลกของเราถึงจะเกิดสันติภาพอย่างแท้จริงได้
ครับสำหรับวิธีการที่หลวงพี่เห็นนะครับที่สัมผัสมาก็คือ
ครับ
เป็นวิธีการที่เรานั่งสมาธิ
อ๋อ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลับมานั่งสมาธิเรามาอยู่กับตัวของตัวเราเองเราจะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นให้มีความเดือดร้อน
อืม
พอผู้อื่นไม่มีความเดือดร้อนก็จะไม่มีการกระทบกระทั่งกันพอไม่กระทบกระทั่งมันก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันโดยสงบสุข
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าชาวโลกทั้งโลกได้เรียนรู้การนั่งสมาธิ
ครับ
การทำสมาธิการทำใจอยู่ใจนิ่งที่ณจุดใดจุดหนึ่ง ก็จะส่งผลให้ทุกๆคนมีความ สะอาดสว่างภายในจิตใจของเขาก็จะไม่คิดจะไปเบียดเบียนผู้อื่น
อืม ครับ
ก็จะไม่ไปแย่งชิงทรัพยากรก็จะไม่ไปทำสงครามทางด้านเศรษฐกิจเราก็จะ
ครับ
พอใจในสิ่งที่เรามี
ครับผมแล้วโดยส่วนตัวหลวงพี่เนี่ยมี
ครับ
หลักการวิธีการหรือโครงการอะไรเกี่ยวกับการนั่งสมาธิบ้างไหมครับ
สำหรับตัวหลวงพี่เองนะครับก็มีโปรเจกต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะโดยเป็นโปรเจกต์ที่หลวงพี่ได้ตั้งใจทำไว้มาก
อืม อืม อืม
แต่ก่อนที่จะมาเป็นโปรเจกต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะหลวงพี่ต้องขอเท้าความกลับไปนิดนึง
ครับ
อย่างที่ทราบไปแล้วว่าหลวงพี่รับบุญอยู่ที่ธุดงคสถานชุมพรใช่ไหมครับ
ครับผม
พระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ท่านก็ได้มอบหมายให้หลวงพี่ถ่ายรูป
อืม
ถ่ายวิดีโอ
ครับ
ตัดต่อประมวลภาพงานบุญของธุดงคสถานชุมพร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช
อืม
2555 จนถึงปัจจุบันนะครับ
ก็เป็นระยะเวลาประมาณ9ปี
ครับ
อืม
กิจกรรมงานบุญโดยหลักๆของธุดงคสถานชุมพรก็จะเป็นในเรื่องของโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
อืม
โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยโครงการอบรมศีลธรรมเยาวชนจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ
โครงการอบรมอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
แล้วก็โครงการอบรมหลักสูตรครูทั่วประเทศรวมถึงกิจกรรมงานบุญทุกๆกิจกรรมงานบุญที่เกี่ยวเนื่องกับวัดพระธรรมกายโดยส่วนใหญ่
อืม อืม
หลวงพี่ก็ตัดต่อประมวลภาพมา ซึ่งพอประมวลภาพแล้วเวลาเราฉายให้ญาติโยมดูเราก็จะฉายในโครงการนั้นๆอย่างเช่นถ้าเป็นโครงการอบรม ศีลธรรมเยาวชนจังหวัดชุมพรเราก็จะประมวลภาพของนักเรียนที่มาอบรมศีลธรรมแล้วก็ฉายให้ดูในโครงการเสร็จแล้ว
ครับ
ก็ไม่ได้ติดต่อกันอย่างนี้ญาติโยมก็ได้ดูแค่ครั้งเดียวส่วนหลวงพี่ก็เอาข้อมูลไปเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ส่วนกลางของศูนย์
ก็คือได้ดูแค่โครงการต่อโครงการ ก็จะไม่ได้เอากลับมาประมวลให้ดูอีก
ใช่ครับ ครับ
ครับ
พอเป็นแบบนี้แล้ว ข้อมูลในคอมมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนื่องจากว่าโครงการมันมีหลายโครงการ
ครับ
พอหลายๆปีผ่านไปเรากลับหาประมวลภาพเก่าๆไม่เจอแล้วเลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ความปลื้มที่เราเห็นกับที่โยมได้รับมันยังไม่สอดคล้องกันบางครั้งหลวงพี่หาเจอหลวงพี่ก็ดูแล้วก็ปลื้มอยู่คนเดียวซึ่งมันก็ยังไม่ถูกหลักการทีนี้เราก็เลยหลวงพี่ก็เลยมีความคิดว่า
อืม
ทำยังไง ให้ตัวเราแล้วก็ตัวญาติโยมทุกๆคนได้ปลื้มก็เลย
อืม
มีแนวคิดว่าอยากจะลง วิดีโอประมวลภาพลงในโซเชียลมีเดียแต่ว่าในสมัยที่เริ่มทำในปี 2515 เนี่ย
ครับ
ญาติโยมโดยส่วนใหญ่เขายังไม่รู้จักโซเชียลมีเดีย ยังเล่น Facebook ไม่เป็น
อ๋อ อ๋อ
ยังดู YouTube ไม่เป็น
ครับ
นะครับก็เลยยังไม่ได้ลงใน YouTube แต่พอมาในปีพุทธศักราช 2562 หลวงพี่เห็นว่าญาติโยมโดยส่วนใหญ่และไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เราเนาะก็รู้จักโซเชียลมีเดียและ
อืม อืม ครับ
รู้จักเล่น Facebook ดู YouTube ติดตามข่าวพระพุทธศาสนาทาง YouTube หมดเลย
อาครับ
เราก็เลยได้โอกาสสมัคร YouTube เลยเป็นยูทูบเบอร์
อืมเป็นยูทูบเบอร์
พอสมัครแล้วเราก็เอากิจกรรมงานบุญของธุดงคสถานชุมพรลงไป แล้วก็ส่งต่อให้ญาติโยมผ่านไลน์บ้างผ่าน Facebook บ้าง
อืม
พอทำมาได้สักพักหนึ่งตัวหลวงพี่เองเนี่ยคิดว่าเราน่าจะสร้างคอนเทนต์สักคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ สื่อสอนธรรมะให้กับญาติโยมเป็นสื่อธรรมะในสไตล์ของตัวเอง
อืม ครับ
ครับเนื่องจากว่าหลวงพี่เห็นว่าเยาวชนในสมัยนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์กัน
ครับ
ไปรีวิวแหล่งท่องเที่ยวรีวิวสถานที่หรือว่ารีวิวสินค้าแต่ว่า วัยรุ่นที่มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ก็เลยอยากจะเป็นตัวแทน มาทำสื่อตรงนี้แทนนะครับในช่วงแรกก็คือหลวงพี่ทำเกี่ยวกับการ ไปท่องเที่ยวตามวัดต่างๆที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ในพื้นที่ท่านได้ระดมทุนสร้างกับญาติโยมสาธุชนในพื้นที่เนาะก็เป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็นศิลปะที่ประจำของที่นั้นซึ่งมีความสวยงาม
อืม ครับ
หลวงพี่ก็เลยได้ลงไปถ่าย เก็บคอนเทนต์ทุกอย่าง แล้วก็มาประมวลที่ชุมพรธุดงคชุมพรนะครับ
ครับผม
พอได้ทำ ก็ ลง YouTube มันก็จะมีได้รับผลตอบรับในระดับหนึ่งแต่เนื่องด้วยว่าการที่เราจะทำคอนเทนต์แบบนี้เราจะต้องไปเก็บข้อมูลซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นวัน
อืม อืม
ไปเก็บข้อมูลเป็นวันแล้วทีนี้มันก็จะกระทบกับงานบุญที่หลวงพี่รับอยู่ที่ธุดงคชุมพร
ครับ
แล้วก็เนื้องานบุญที่มาจากวัดพระธรรมกายซึ่ง ทางวัดพระธรรมกายเนี่ยมีเนื้องานบุญให้เราปลื้มค่อนข้างมาก
ครับผม
ทำ ให้เราไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรของเรา
ครับ
ก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่ละโครงการนี้ก็เลยหาโปรเจกต์ใหม่ๆที่คิดว่ามันจะเหมาะสมกับทุกสถานการณ์สะดวกกับทุกที่แล้วก็ไม่ไปขัดกับทุกกิจกรรมของศูนย์เรากับวัดเราอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
ก็เลยพยายามหาคอนเทนต์จนมาเป็นคอนเทนต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะ คอนเทนต์มานั่งสมาธิด้วยกันหลวงพี่คือหลวงพี่ใช้เวลาว่างจากการรับบุญ
อืม
มาไปนั่งสมาธิแล้วก็เอากล้องบันทึกวิดีโอไปด้วยก็ไปบันทึกการนั่งสมาธิของพี่เริ่มแรกพี่ก็ทำณที่ศูนย์ธุดงคสถานชุมพรก่อนก็ไปนั่งตามจุดต่างๆครึ่งชั่วโมงบ้าง1ชั่วโมงบ้างตามเวลาที่เราสามารถทำได้นะครับทำเสร็จแล้วเราก็เอามาประมวลกันกลายเป็นโปรเจกต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะ
อืม ครับครับอย่างนั้นก็ต้องขอทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการมานั่งสมาธิด้วยกันนะของหลวงพี่หน่อยครับว่ามีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับโครงการนี้อย่างไรบ้าง
สำหรับโครงการ มานั่งสมาธิด้วยกันนะวัตถุประสงค์หลักๆเลยอันดับแรกเลยคือหลวงพี่ทำเพื่อให้โอกาสตัวเองได้นั่งธรรมะเนื่องจากว่าตัวหลวงพี่เองเวลารับบุญตัดต่อวิดีโอประมวลภาพหรือว่าทำงานเอกสารทางด้านคอมพิวเตอร์มันจะมีความเหนื่อยความล้าในตัวของมันเองอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วเราก็จะมีคำกล่าวอ้างในการเลื่อนการนั่งธรรมะของเราออกไปเรื่อยๆ
อืม
พอเป็นอย่างนี้นานเข้านานเข้าทำให้ ยิ่งพรรษาสูงขึ้นแต่ชั่วโมงการนั่งธรรมะมันน้อย มันสวนทางกัน
อืม ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะลบล้างข้ออ้างตรงนี้ออกไป พอเราได้มา ทำโปรเจกต์ใน YouTube มานั่งสมาธิด้วยกันนะทำให้มันตรงกับความที่เราจะได้ออกไปนั่งธรรมะ
อื
ไปนั่งสมาธิเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่พอเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบกับการที่เราได้ออกไปนั่งสมาธิยังสถานที่ต่างๆพอเราได้ไปนั่งปุ๊บมันเกิดความสบายกายสบายใจแล้วก็อย่างคือพอเราได้ทำเรารู้สึกว่าเรารักการนั่งสมาธิจริงๆ
ม ครับ อืม
แล้วก็ วัตถุประสงค์ที่ทำออกมาอีกอันหนึ่งก็คือ เราจะได้ตามระลึกนึกถึงภาพบุญของเราที่เราได้ทำมา ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่
อืม
เพราะว่า เราจะสังเกตว่านักสร้างบารมีทุกๆคนเนี่ยเขาจะมีวิถีทางในการสร้างบารมีของเขาอยู่แล้วทุกๆท่านเลยเนาะกิจกรรมงานบุญหนักเหนื่อยแค่ไหนเขาก็สู้หรือว่ากิจกรรมงานบุญทุกๆงานบุญเนี่ยเขาก็เอาทุกๆบุญเลยจะมีทั้งบันทึกภาพด้วยหรือไม่ได้บันทึกภาพแต่พอถึงเวลาคับขันจริงๆเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องอาจจะต้องนั่งธรรมะแล้วก็รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญที่เราต้องทำก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเรานึกไม่ออก
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะเลือก อะไรก่อนจะเป็นภาพการสร้างมหาทานบารมีหรือจะเป็นภาพการปัดกวาดเสนาสนะหรือว่าจะเป็นภาพการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นหรือจะเป็นภาพของการเทศสอนบุคคลอื่นก็ตามอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะรวบรวมภาพไหนก่อนดีมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าระบบในการ
อืม ครับ
ในการที่เราจะนึกภาพประมวลภาพบุญเนี่ยมันยังไม่เป็นระบบที่เรียบร้อย
ครับ
ก็เลยพอได้โปรเจกต์มานั่งสมาธิเนี่ยมาช่วยตรงที่ว่าเอาละเราจะเลือกภาพนั่งสมาธิของเราก่อนเพราะทุกครั้งที่เราดูตัวเองในวิดีโอภาพมานั่งสมาธิด้วยกันนะ
ครับ
เราจะจำทุกบรรยากาศของเราตรงนั้นได้เราจะนึกภาพออกเลยว่าเฮ้ย
อืม
เราไปนั่งสมาธิที่ตรงนี้เราจำได้เลยว่ามดกัดกี่ครั้งแดดร้อนแค่ไหน
อืม
หรือว่าอากาศเย็นแค่ไหนอย่างเงี้ยเราก็จะนึกปลื้มบุญออกแต่พอเรานึกภาพทุกภาพที่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิของเรา
ครับ อืม ครับ
เราก็จะนึกถึงภาพบุญอื่นๆไปด้วยเราก็เลยใช้ตรงนี้ภาพนี้เป็นหลัก
อ๋อ เป็นการนำไปหาภาพบุญอื่นๆ
ใน ใช่
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลวงพ่อธรรมชโยท่านสอนพวกเรามาตลอดว่า มนุษย์ทุกคนก็จะต้องมีวันสุดท้ายของชีวิต
ครับ
วันสุดท้ายของชีวิตจะเป็นวันที่ เกิดศึกชิงภพ
อืม
ระหว่างบุญและบาปที่เราทำมาเมื่อครั้งที่เราเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยหลวงพี่ตั้งใจว่าจะใช้ภาพนี้แหละภาพนั่งสมาธิของตัวเองนี่แหละมาเป็นภาพ การสร้างความดีของหลวงพี่ก่อน
อืม
แล้วก็จะได้มาใช้ในศึกชิงภพว่าเราได้ทำสมาธิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดเราจะใช้ภาพบุญนี้มาสู้กับ
อืม
บาปที่มีบ้างนะครับเราจะได้ไปสู่สุคติภูมิสุคติภพนะครับผม
อืม อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงแรกๆของวิดีโอมานั่งสมาธิด้วยกันนะโปรเจกต์นี้นะครับหลวงพี่จะใช้เสียงดนตรี
อืม
เสียงธรรมชาติเสียงแม่น้ำไหลเสียงนกเสียงลมพัดใบไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่สบายที่ว่าเชิญชวนให้บุคคลที่มาเห็นวิดีโอตัวนี้แล้วเกิดความว่า อยากนั่งสมาธิไปด้วยจังเลยหรือว่าการนั่งสมาธินี่มันเป็นความสบายมันทำได้ง่ายๆใช่ไหมครับแต่พอณวันหนึ่งที่เรามาเปิดคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็เปิดเข้าไปโฟลเดอร์ที่มีเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับซึ่ง
ครับ
มีเยอะมากเลยเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยใช่ไหมครับ
ครับ
เรา มาสะกิดใจตรงนี้หนึ่งว่าหลวงพ่อท่านนำนั่ง เพื่อ ที่จะชี้แสงสว่างให้กับโลกใบนี้ใช่ไหมครับเสียงของท่านก็จะนำนั่งให้พวกเราพบความสว่าง
อืม
เสียงของท่านไม่ควรจะมาจมอยู่ในคอมพิวเตอร์แบบนี้ควรที่จะออกมา
อืม
เปล่งเสียงให้ชาวโลกทุกๆคนได้รู้ว่า หนทางสว่างของโลกนี้ ปฏิบัติได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่ก็เลยนำเสียงหลวงพ่อธรรมชโยมาประกอบกับวิดีโอมานั่งสมาธิด้วยกันนะของพี่ก็กลายเป็นว่าเราอยากจะให้เสียงของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยได้ช่วยให้ชาวโลกมีความสว่างในทุกยุคทุกสมัยที่
ครับ อืม
ในอนาคตต่อไปเนี่ยครับ
ครับผม อยากจะทราบ ถึงประโยชน์ที่หลวงพี่คาดว่าจะได้รับจากโครงการ มานั่งสมาธิด้วยกันนะของหลวงพี่หน่อยครับ
ครับ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือหลวงพี่ตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองได้มีธรรมะก้าวหน้าขึ้นเพราะว่าการทำโปรเจกต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะเราจะต้องออกไปนั่งสมาธิไม่ว่าเราจะอยู่สถานที่ใดๆก็ตามได้รับโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามเราก็จะมีเวลาว่างเราก็จะไปนั่งสมาธิโดยส่วนตัวของเราเอง
ครับ อืม
เราทำเพราะว่าหวังว่าความก้าวหน้าของชีวิตตัวเองมันจะเกิดขึ้นความก้าวหน้าของธรรมะของตัวเองมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่รอดในภพสามตรงนี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะ
อืม
นั่งธรรมะเพื่อที่จะเข้าถึงความจริงของชีวิตของเราว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งหรือใดๆก็ตามเนี่ย เพราะนั้นหลวงพี่เลยมีโปรเจกต์ตัวนี้คอยให้กำลังใจให้เราได้ปฏิบัติธรรมนั่งธรรมะเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองด้วยและอีกประโยชน์หนึ่งที่คาดหวังก็คือ
อืม
คนที่เขาได้เข้ามาเห็นวิดีโอมานั่งสมาธิด้วยกันนะเขาก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมีต้นไม้มีดอกไม้มีแม่น้ำหรือมีอะไรก็ตามที่เป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับที่หลวงพี่ได้ลองไปนั่งสมาธิมานะครับผมแล้วก็จะได้ยินเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านจะได้นำใจเราเข้าสู่กลางเข้าสู่หนทางความสว่างที่แท้จริงตรงนี้หลวงพี่ก็หวังว่า บุคคลทุกๆคนที่ได้เข้ามา ดูตรงนี้เห็นหรือเห็นแค่ผ่านๆแล้วเกิดความรู้สึกว่าอยากจะมีอารมณ์สงบบ้างหลวงพี่ก็มีความรู้สึกว่าแค่นี้หลวงพี่ก็มีความประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ เป็นการประสบความสำเร็จเกินคาดหมายก็คือว่า ครอบครัวของหลวงพี่เองใช้วิดีโอหลวงพี่ในการนั่งสมาธิไปด้วยกับตัวหลวงพี่เองก็คือโยมพ่อโยมแม่เนี่ยเขาใช้วิดีโอของเราของตัวหลวงพี่เองนะครับ
อ๋อ ครับ
นั่งสมาธิไปกับหลวงพี่ด้วยมันก็เหมือนกับว่าหลวงพี่
อืม
ได้ชี้ทางสว่างให้กับโยมพ่อโยมแม่ที่นอกจากกันว่าเราบวชเพื่อทดแทนคุณท่านแล้ว
ครับ
เราก็ยังมีสื่อธรรมะที่เราตั้งใจทำมา ได้เชิญชวนให้ท่านมาเรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตผ่านศูนย์กลางกายของท่านเองอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเราได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ในอีกระดับหนึ่งด้วย
อืม อืม
ครับผมก็มีความรู้สึกปลื้มใจมากแล้วก็ดีใจมากที่เราได้คิดได้ทำโปรเจกต์นี้ครับ
แล้วหลวงพี่มีขั้นตอนในการทำสื่อการนั่งสมาธิยังไงครับ
สำหรับขั้นตอนในการทำสื่อสมาธิอันดับแรกเลยคือเราต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมก่อน
ครับ
ว่าพอเราฉันเช้าเสร็จปุ๊บโอเคกิจกรรมวันนี้ว่างช่วงเช้าเราก็พอเราเตรียมตัวพร้อมปุ๊บเราก็ชาร์จแบตให้พร้อมเตรียมกล้องเตรียมขาตั้งกล้องให้พร้อมแล้วก็พอพร้อมเราก็ออกไปเลือกสถานที่ที่เราต้องการที่จะนั่งในแต่ละวันแล้วก็บันทึกวิดีโอมานะครับการนั่งของพี่ก็จะเป็นการนั่งที่เราทำสมาธิจริงๆเพียงแค่เรามีกล้องบันทึกวิดีโอเอาไว้ว่าเรามาทำวิดีโอที่ไหนแล้วเราก็มาประมวลภาพเป็นโปรเจกต์มานั่งสมาธิด้วยกันนะอย่างนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรา
อืม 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 ครับ แล้วประสบการณ์ในการนั่งธรรมะนอกสถานที่เนี่ยครับมีความแตกต่างกับการนั่งธรรมะในห้องปฏิบัติธรรมยังไงบ้างครับ
หลวงพี่คิดว่าค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับผม
ครับ
การที่เรานั่งธรรมะในห้องปฏิบัติธรรมหรือว่าในอาคารที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตรงนี้ก็จะส่งเสริมให้กับผู้ปฏิบัติธรรมมีความสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
กับการที่เราออกไปปฏิบัติธรรมนอกสถานที่นอกอาคารที่มีความสวยงามไม่ว่าจะเป็น ใต้ต้นไม้เป็นสนามหญ้าเป็นสวนสาธารณะหรือว่าเป็นริมแม่น้ำเนี่ยมันก็จะมีสภาวะอุณหภูมิที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นสภาวะของอากาศในแต่ละวัน
ครับ
เดี๋ยวแดดร้อนมั่งเดี๋ยวฝนตกบ้าง
ครับ
เดี๋ยวมดกัดบ้างแมลงกัดต่อยบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็คือเป็นสภาวะที่เราจะต้องอดทนต่อทุกสรรพสิ่งเพื่อให้ความสงบเกิดขึ้นภายในใจของเรา
อืม
หลวงพี่คิดว่าเราควรมีประสบการณ์ทั้งสองแบบในชีวิตเพราะว่าเรานั่งธรรมะในห้องปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็นั่งข้างนอกด้วยมันก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันพอมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันเราก็จะมีธรรมะที่ก้าวหน้ามากขึ้นเราก็จะมีความเขาเรียกว่าความมั่นคงในธรรมะค่อนข้างมากเวลาเราเจอสภาพอื่นเราก็จะไม่ปริปากบ่นไม่อะไรเพราะเราเรียนรู้ว่าสภาวะข้างนอกก็เป็นอย่างนี้สภาวะข้างในก็เป็นแบบนี้มันก็มีแค่นั้นแหละครับมันก็เลยเป็นสภาวะที่ทุกคนควรจะมีประสบการณ์ทั้งสองแบบ
อืม ครับ
ทั้งนอกอาคารแล้วก็ในอาคารอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าหลวงพี่เนี่ยได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิที่ต่างแดนหรือต่างประเทศ การนั่งธรรมะที่ต่างแดนเนี่ย มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับการไปนั่งธรรมะที่ต่างแดนใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มด้วยการที่หลวงพี่ได้รับโอกาสจากคณะพระอาจารย์ให้ไป จำพรรษาที่วัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนประเทศสวีเดนนะครับ
อืม ครับ
ในก่อนที่จะไปเนี่ยหลวงพี่มีโปรเจกต์มานั่งสมาธิแล้วก็ได้ทำมา
ครับ
ระยะหนึ่งในประเทศไทย
อืม
ก่อนนะครับผมพอรู้ตัวว่าเราได้ไปจำพรรษาที่ต่างประเทศเรารู้สึกมีความดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าบรรยากาศใหม่ๆในการนั่งธรรมะมันก็จะเกิดขึ้น
อืม อืม
พอในช่วงที่เราไปถึงที่ประเทศสวีเดนแล้ว พอกิจกรรมว่างทุกอย่าง
ครับ
กิจกรรมงานบุญทุกอย่างในวัดเนี่ยเรียบร้อยแล้วหลวงพี่ก็ขออนุญาตพระอาจารย์เจ้าอาวาสออกไปลองออกไปนั่งสมาธิข้างนอกดู ในครั้งแรกๆก็ยังเกรงว่าคนที่ประเทศนั้นเขาจะเข้าใจเราไหมหรือว่าความปลอดภัยของเราจะเป็นยังไงไหม
อืม
หรือว่ามุมมองของคนที่นู่นเขาจะคิดกับเรายังไงเงี้ยก็ยังกล้าๆกลัวๆแต่ก็ในเมื่อโปรเจกต์มาแล้วเราก็ต้องออกไปลองดู
อืม ครับ
ในวันแรกที่หลวงพี่ไปนั่งสมาธิตอนนั้นก็ขอพระอาจารย์ไปนั่งที่สวนสาธารณะใกล้วัด อยู่ข้างๆวัดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ไปนั่ง นั่งอยู่ประมาณสัก3 ชั่วโมง ใช่ไหมครับก็นั่งไปแล้วพอนั่งเสร็จเราก็กลับมาที่วัดปรากฏว่าพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสท่านถามว่าพระสงกรานต์พาโยมมาหรอมาหาวัดนี่หรอ
อืม อืม อืม
ผมก็ถามพระอาจารย์ว่าผมไม่รู้จักใครเลยครับผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
อืม
ท่านก็เล่าให้ฟังว่ามีโยมคนไทยกลุ่มหนึ่งเขาเดินผ่านไปสวนสาธารณะพอดีแล้วก็เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่
ครับ
เขาก็เลยคุยกันว่าที่นี่ต้องมีวัดไทย
อืม
เขาก็เลยไปตามหากันจนไปเจอวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนแล้วก็ได้เข้าไปคุยธรรมะกับพระอาจารย์เข้าไปกราบพระประธานอย่างเงี้ยครับก็พอหลวงพี่ได้อย่างเงี้ยหลวงพี่รู้สึกว่า
อืม อืม
เราดีใจนะที่การที่เราออกไปนั่งสมาธิครั้งแรกเนี่ยมันเป็นผลให้มีคนเขามาตามหาวัดก็เลยรู้สึกว่าเป็นกำลังใจค่อนข้างดีเยี่ยมเลยแล้วก็หลวงพี่ก็เลยพอเป็นอย่างเงี้ยหลวงพี่ก็ไปนั่งสมาธิทุกครั้งที่มีโอกาส
อืม ครับ ครับ
ครับก่อนที่จะไปนั่งทุกครั้งเนี่ย ถามว่าเรามีความรู้สึกเขินอายไหมก็เขินอายนะ
อืมครับ
ก็คือเป็นฝรั่งไปหมดเลย แล้วแบบเราเป็นคนไทยที่ไปนั่งสมาธิแล้วเขาจะงงว่าเราไปทำอะไรแต่ก็บอกตัวเองทุกครั้งเสมอ
อืม
ว่าหมดเวลาอายได้เวลาบุญ
อืม
เป็นคอยเป็นคำนี้คอยเป็นกำลังใจให้หลวงพี่เสมอว่าเราถือกล้องแล้วก็เดินผ่านไปยังสถานที่ต่างๆจะเป็นในเมืองบ้างเป็นสวนสาธารณะที่ไกลออกไปบ้างเงี้ย ก็จะไปนั่งแล้วฝรั่งเขาก็จะมองมีบางครั้งที่เป็นประสบการณ์ที่หลวงพี่ได้รับก็คือนั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมครับหลวงพี่ก็นั่งของหลวงพี่ไปแล้วคราวนี้ก็มีเด็กฝรั่งผู้หญิงคนนึงเขาก็ถามแม่ของเขาว่า
ครับ
What is this ใช่ไหมแล้วเราก็ฟังพอฟังเข้าใจบ้าง
อืม
What is this แล้วพอแม่ของเขาก็ตอบว่าอ๋อ this is the monk in the Buddhist ใช่ไหมก็เป็นพระในพระพุทธศาสนามันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ
อืม
ฝรั่งบางคนเขารู้จักเรา ฝรั่งคนที่เคยไปประเทศแถบเอเชียที่มีพระพุทธศาสนาเจริญเนี่ยเขาก็จะรู้จักว่าอ๋อนี่คือพระนะนี่คือพระพุทธศาสนา
อืม อืม อืม
หรือแม้กระทั่งประสบการณ์บางครั้งก็คือ หลวงพี่นั่งสมาธิกำลังจะนั่งสมาธิอยู่กำลังตั้งกล้องเรียบร้อยตั้งกล้องแล้วก็จะเตรียมตัวไปขยับซ้ายขยับขวานั่งสมาธิเนี่ย
อืม
มีเด็กฝรั่งผู้หญิงคนนึงเดินผ่านหน้าเราแล้วก็เขาหยุดหยุดแล้วก็พนมมือไหว้เราอย่างนี้แล้วก็ยิ้มทักทายเขาแล้วเขาก็รู้จักเรานะตัวเด็กฝรั่งสูงประมาณเท่านี้
อืม อืม
เป็นเด็กน้อยนั่นแสดงว่าที่เมืองฝรั่งเนี่ยเขาก็สอนเกี่ยวกับศาสนาพุทธเหมือนกันเขาก็มีการสอนศาสนาให้เด็กๆได้รับรู้เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ
อืม
การที่เรามานั่งสมาธิอย่างนี้มันทำให้เขาได้เห็นเรามากขึ้นเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ถือว่า พอเรามองย้อนกลับไปในทุกๆครั้งที่เรานั่งสมาธิ เรารู้สึกว่าเราดีใจจังเลยที่เราได้ทำในสิ่งนี้แล้วก็เราตั้งใจทำมากๆแม้ว่าอากาศที่นู่นจะค่อนข้างหนาวเหมือนอยู่ในช่องฟิตตลอดเวลาใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับผม
เราก็ต้องไป แต่การที่เราจะถ่ายมานั่งสมาธิกันนั้นที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องคีปวัฒนธรรมไทยไว้ก่อนก็คือพระจะไม่สวมหมวก
อืม
กันหนาวใช่ไหมครับที่นู่นค่อนข้างหนาวมากเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นวัฒนธรรมไทยเพราะว่าเดี๋ยวคนไทยเขาจะไม่เข้าใจว่าถ้าเอ้ยพระรูปนี้ทำไมถึงใส่หมวกทำไมถึงใส่เสื้อแขนยาวทำไมถึงอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม ครับ อ๋อ
เราก็จะต้องรักษาวัฒนธรรมของเราด้วยถึงแม้ว่าเราจะอยู่เมืองฝรั่งเนี่ยครับ
ครับ
วิดีโอก็เลยเป็นสไตล์ของคนไทยเป็นวัฒนธรรมไทยเสียส่วนใหญ่นะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ครับก็อย่างนั้นก็ขอให้หลวงพี่ได้ฝากผลงานให้ เพื่อนสาธมิกแล้วก็ญาติโยมได้ติดตามหน่อยครับว่ามีช่องทางไหนบ้างครับผม
ครับผม สำหรับตัวหลวงพี่ที่จะฝากก็คือโปรเจกต์มานั่งสมาธินี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนทุกๆรูปที่ได้เข้ามาเห็นได้เข้ามารับรู้เรื่องราวที่ตกสำหรับตัวโปรเจกต์นี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์ตรงนี้เพื่อที่จะแนะนำไปให้บุคคลอื่นได้รู้จักว่ามีคอนเทนต์แบบนี้อยู่นะ
อืม
มีการนั่งสมาธิแบบนี้แล้วก็มีการนำเสียงหลวงพ่อธรรมชโยไปให้กว้างไกลกว่าเดิมในวงที่เรารู้จักกันนะครับ
อืม
พอเราแชร์ไปเนี่ย เราก็จะเหมือนกับเป็นการได้ช่วยหลวงพ่อในการเผยแผ่การนั่งธรรมะ
ครับ
ที่ทำให้ใจใสใจสว่างได้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็อยากจะฝากถึง บุคคลทุกๆคนเลยนะครับถึงพระพุทธถึงพระภิกษุถึงอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็สาธุชนทุกๆคนนะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมทำคอนเทนต์ใน
ครับ
YouTube หรือว่าในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับมาทำในแนวเชิงพระพุทธศาสนาในสไตล์ของตัวเอง
ครับ อืม อืม
ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนในจิตใจของผู้คน
ครับ
ช่วยทำให้พระพุทธศาสนาเจริญถ้าเราไม่ทำตอนนี้แล้วเราจะทำตอนไหน
อืม
พระพุทธศาสนาสมควรที่จะเจริญในยุคของเราและยุคถัดไปต่อจากนี้
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพี่ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้โปรเจกต์ดีๆนะครับให้ทุกรูปทุกท่านเนี่ยได้ไปติดตามแล้วก็นำไป เอาเป็นแบบอย่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขอกราบลาพระเพื่อนสามีทุกรูปนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ อาคเนว่าเลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก ลุมรรคผลนิพพานในอย่างช้า7 ปี ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง